ก็
อืม
อ๋อ
อันนี้ด้วย
สี ลม เตา
อืม พอแล้วเอามาข้อนี้ หนุกไหม หนุกไหม ไปครับ หนุกไหม หนุกไหมลูก ทำอะไรอะ
รอ
สีไฟเหรอ ตะแกตะแก ตะแกจุดไฟเหรอ ฮะ ฮะ เหรอตะแก ตะแกจุดไฟเหรอ ไหนตะแกตะแกทำไง ไหนไว้ไว้ บิ๊กไบค์เดินตะแกดิ อ่ะตะแกตะแกอ่ะตะแก ตะแกตะแก